พี่น้อง สวัสดีตอนค่ำๆจ้ะทุกคนค่ะ เด็กน้อยลงไปซื้อขนม แล้วก็พ่อไมค์ก็ไปจ่ายเงินค่าเติมน้ำมัน วันนี้จะพาไปที่เมืองฮาโรเกตเนาะค่ะเขามีโปรแกรมในช่วงของ special คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ มันเหมือนกับเป็นประเพณีวัฒนธรรมของคนทาง UK นะนะคะเขาเรียก pantomime เดี๋ยวไซจะเขียนให้ดู pantomime เป็นการแสดงแบบเหมือนละครสดนะพี่น้อง แล้วก็สอดแทรกตลกเนาะเรื่องเขาจะมีปีละเรื่องละเรื่องแบบรายการแบบแสดงสดสนุกเหมือนกันนะพี่น้อง อันนี้ส่วนใหญ่เด็กๆนี่จะชอบพี่น้องค่ะ ปีนี้เรื่องอะไรทรายไม่รู้เนาะปีที่แล้วพวกทรายไปในเรื่องอะไรเนาะเรื่องยังก็ฮะแจ็คบีนเห็นไหม <laughs> เรื่องซินเดอเรลล่าอะไรก็ว่าไปหลาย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 ปีละเรื่องอะนะจ๊ะพี่น้อง
What?
What you call the story
Put that in you.
this year ไหมถึง story this year?
Beauty and the Beast.
Beauty
And the Beast.
and the Beast ว่าสั่นเอาไป เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมพี่น้องจ้าเห็นผีไหมพี่น้อง <laughs> ปีนี้มาเร็วหน่อยกะว่าจะได้เดินตลาดคริสต์มาสนะคะหมายถึง Christmas market ไม่รู้เขาจะเปิดไหมพี่น้องจ้าต้นคริสต์มาสประจำเมืองฮาโรเกตแต่มันมีหลายต้นจ้ะของเมืองฮาโรเกตพาดูไฟประดับพี่น้องคะเมืองฮาโรเกต Wow, Michael, you want to go in there?
What's the difference in ages between them two? Not much.
Not much. This always one in, oh, maybe 6 months between, Michael. Look, reindeer, Michael. There. <laughs> อะไรเนี่ย horse หรือว่าเรนเดียร์ไม่รู้ โอ้ย พี่น้องสมัยเด็กๆอยากขึ้นเนาะชิงช้าสวรรค์จ้ะชิงช้าสวรรค์ โอ้ ไม่รู้ว่าเขาย้ายไปที่ไหนพี่น้อง ปกติตลาดแต่ตรงนี้ตลาดไอ้กลางคืนนะพี่น้องคะของคริสต์มาสเอาบรรยากาศตอนกลางคืนมาฝากพี่น้อง ปกตินี่อย่างก็ตลาดจะตรงนี้เขาย้ายที่ว่าสัญญาพี่น้อง <laughs> โอ้เจ้า มันไกลไซก็เลยไม่ไป ก็เลยถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนมาฝากทุกคน โอ้ นี่ต้นคริสต์มาสอีกต้นหนึ่งพี่น้อง Christmas tree อีกต้นหนึ่ง ผิดหวังแล้ว <laughs> อุตส่าห์มาแต่เร็วเนาะ อันนี้เห็นว่าถ้ามาสักหน่อยคนก็จะยืนรอเต็มเลยค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้เรามาเร็วกว่าเพื่อนเลย เพราะว่าเผื่อเวลาว่าจะเดินตลาดคริสต์มาสนะ แต่มันไม่มีอยู่ตรงที่เราที่เคยมีนะจ้ะพี่น้อง มันเปลี่ยนที่ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปใน theater theater ก็คือเหมือนกับโรงหนังโรงละครพี่น้องคะ มันมีอยู่สามชั้นเนาะค่ะ ชั้นกลางที่พวกทรายอยู่ แล้วก็ชั้นบน แล้วก็ชั้นล่าง แล้วก็ข้างๆ เหมือนที่ทรายถ่ายให้ดู ปีนี้ก็คือปีเรื่องนี้แหละจ้ะ โฉมงามกับเจ้าชายอสูร เพิ่นว่าพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ ก็คือดูไปถ้าอันไหนแปลได้เราก็ตลกนะ อันไหนที่ไม่ตลกก็หัวเราะไปตามเพิ่นนั่นแหละจ้ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ สำคัญก็คือคุณลูกมีความสุขมากๆ ให้อนุญาตให้เขาชวนเพื่อนหนึ่งคน ก่อนที่เราจะจองตั๋วนะพี่น้องคะ หนึ่งคนที่ไปด้วยกันมันจะได้มีความสุข มันจะได้มีเพื่อนหัวเราะอะไรอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ เขาจะเล่นไป 1 ชั่วโมง ตอนนี้พักเบรกเนาะ ก็จะไปซื้อไอศกรีมแทบทุกคนเลยค่ะ ไอศกรีมพี่น้องแทบทุกคนที่ไปซื้อ แล้วก็มีเครื่องดื่มเนาะ ไวน์หรือเบียร์หรืออะไรก็คือถือคนละแก้วมานั่ง รอดูละครต่อไป เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายตอนที่เขาแสดง หลังจากแสดงจบก็คือตอนนี้เขาคืออนุญาตให้ถ่ายแล้วก็เอาโปรโมทลงโซเชียลได้ประมาณนี้พี่น้องคะ นี่แหละ ก็สนุกเนาะค่ะพี่น้องคะ ยิ่งเป็นเด็กๆ หมายถึงว่าพี่เมลีกับเพื่อนนี่ โอ้ย กรี๊ดกรี๊ดสนุกกันใหญ่เลย ก็จะมีตัวตลกมาแทรกนะคะ แล้วก็มีอันนั้นมานี่ ร้องเพลงแบบสมัยใหม่สมัยเก่ามาแทรกด้วยนะพี่น้องคะ นี่ล่ะ เขาก็ look forward ก็คือหมายถึงพากัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ look forward looking forward ก็คือตั้งหน้าตั้งตารอนะพี่น้องคะ แต่ละปีเนี่ยมันมีช่วงเดียวที่เขาแสดงเกือบทุกวันเนาะค่ะ เขาจะแสดงหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ หนึ่งครั้งต่อ 1 วัน แล้วก็มันจะมีหลายๆ ที่เนี่ยแหละโรงละครพี่น้องคะ ตรงที่เราใกล้บ้านที่สุดก็คือเมืองฮาโรเกต ใกล้บ้านเรา เราก็จองที่นี่พี่น้อง จบแล้วเนาะ นั่นล่ะ อู้ สนุก วันนี้ก็สนุกพี่น้อง หลังจากนั้นทรายก็ให้เด็กพากันเลือก เจ้าก็คงรู้ว่าเขาจะไปไหน ว่าจะไปทานอะไรหลังจากดูละครเสร็จ ทุกคนดูพี่น้อง มุ่งหน้าไป พวกที่ดูละครเสร็จนี่มุ่งหน้าไปที่เดียวกัน ก็คือแมคโดนัลล์ <laughs> อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ค่ะเนาะ ตอนนี้ 4 ทุ่ม ทรายไม่เคยอยู่ข้างนอกจนถึง 4 ทุ่ม ยกเว้นช่วงแบบนี้แหละจ้ะ วันปีละหนึ่งครั้งก็คือปีที่ช่วงที่พาลูกสาวมาดูละครแบบนี้จ้ะ จะได้เห็นบรรยากาศ ทุกคนเห็นบรรยากาศตอนกลางคืนไปด้วย นี่ก็คือ ฮาโรเกตคนค่อนข้างจะเยอะอยู่ในช่วง4 ทุ่ม5 ทุ่มนี่เป็นพวกนักดื่มเนาะออกมาเดินนู่นนี่นั่นมีรถตำรวจจอดอยู่ด้วยนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเขาจะต้องดูแลความปลอดภัยด้วยเนาะ อันนี้แหละคือทรายกินแล้วก็ไมเคิลแบบเดียวกัน แล้วก็เมลี แล้วก็เพื่อนของเมลีก็แบบเดียวกับทรายดิพี่น้อง อันนั้นคือเหมือนกับมิลเชคเมลีบอกมัน very rare ก็คือไม่ค่อยได้เห็นนะแม่เพิ่นว่าเพิ่นถ่ายรูปด้วยนะ เพิ่นให้ทรายสั่งไม่รู้อะไรหมายถึง <laughs> นะพี่น้องเนาะนั่นแหละก็คือนี่แหละเป็น อะไรยังไงก็ถ่ายมาฝากทุกคน happy happy ทุกคนนะคะสุขสันต์
น้องไม่ได้กินอย่าง
วันปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสที่อังกฤษเขาก็จะ
Chicken nugget อืม
Merry Christmas and a Happy New Year ประมาณนี้ด้วยกันพี่น้องเนาะนั่นแหละจ้ะ วันนี้ได้เจอคนเมาด้วยนะพี่น้องนะ เจอคนเมาที่ยืนอยู่ในนี้แหละมายืนอยู่แถวนี้เนาะ
นี่นี่นี่ของแม่ด้วยนี่
แบบ พูดอะไรไม่รู้ภาษามาเดินมาหาไมเคิลมาใส่ว่าเป็นอะไรไมเคิลนะพูดภาษาอังกฤษเขาก็เห็นผู้หญิงเขาก็โอ้ no no ไม่มีอะไร no problem อะไรที่จริงคือเมาไมเคิลว่าเมาแต่ก็มายืนอยู่ข้างๆทางนั้นนะพี่น้องเนาะ นั่นแหละจ้ะเสร็จแล้วทุกคนค่ะเมลีนี้ happy สุดๆเลย เห็นลูก happy เราก็ happy พี่น้องเอ้ย นานๆทีได้อยู่ถึงประมาณ4 ทุ่มกว่าๆเนาะค่ะข้างนอก ก็เลยถ่าย night เขาเรียก night life นะคะมาฝากทุกคนที่เมืองฮาโรเกตค่ะถ้าส่วนใหญ่ก็จะถ้าหลัง4 ทุ่มไปก็จะมีเฉพาะนักดื่มส่วนใหญ่เนาะพี่น้องค่ะก็คือมันมีหลาย เขาเรียกผับนะคะมีหลายผับมีหลาย ดิสโก้ที่เมืองนี้ นั่นแหละจ้ะแล้วก็เขาก็จะนัดกันมาดื่มโดยเฉพาะช่วงนี้นี่ซอยนี้คนเยอะมากขึ้นชื่อพี่น้องเป็นซอยที่แบบเขาดื่มกันเยอะนะแล้วก็มีร้านอาหารมีอะไรประมาณนี้พี่น้องจ๋า ถ่ายมาฝากทุกๆคนส่วนใหญ่ฉันก็ไม่ค่อยได้อยู่หรอกจ้ะในช่วงของ แบบว่าดึกๆแบบนี้น่ะนะค่ะเข้าบ้านตั้งแต่นู่นไม่เคยออกบ้านสักกะทีจ้ะเพราะเป็นคนไม่ค่อยจะชอบ ไม่ค่อยดื่มนะพี่น้องค่ะเพราะว่าแก่แล้ว <laughs> ไม่เหมือนสมัยก่อนก็โอเคอยู่นะพี่น้องเนาะตั้งแต่ไม่เกิน30ช่วงนั้น หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ออกบ้านตอนกลางคืนหรอกจ้ะ มีลี happy สุดๆพี่น้อง <laughs> ฟังเอาโลดจ้ะ <laughs> สองคนนี่ ม่วนเนาะเมลี่เนาะสนุก เอารถจอดไว้ไกลพอสมควรค่ะ เพราะว่าเมืองนี้มันก็จะมีบางที่จอดต้องเสียเงิน บางที่จอดไม่ได้เสียเงินเนาะเรารู้ว่าจอดตรงไหนไม่ได้เสียเงิน เพราะเราเคยอยู่เมืองฮารุเกะพี่น้อง <laughs> จอดไว้ไกลๆแล้วก็เดินมาเอาแบบนี้จะได้ชมบรรยากาศไปด้วยจ้ะ ตอนกลางคืนช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็จะมีสีสันให้ชมเนาะแต่ว่าสายจะเอาตรงนี้นะคะ ต้นคริสต์มาสที่ฟาร์มเขาใหญ่มากสายชอบดูทุกปีเลยค่ะ ที่ซ้ายมือนะคะสายถ่ายมาให้ดูเนาะขับรถเร็วแต่ว่า slow-mo เอาเนาะ slow motion เราก็ชอบดูดวงจันทร์ค่ะพี่น้อง ดวงจันทร์ดวงเดียวกันในโลกใบนี้ มองจากอังกฤษมองจากไทยเนาะพี่น้องไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย